สบายสบาย
ครับผมสวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับ ท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่คลิปง่าย คลิปสั้นทันเวลา กับรายการสบายสบายสไตล์อดุลนะฮะ เราพบกันวันนี้ตรงกับเช้าตรู่วันที่ ยี่สิบแปด เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สบายสบายวันนี้วันเสาร์ก็เป็นวันหยุดสำหรับหลายท่านที่เป็นวันหยุดประจำสัปดาห์นะฮะและก็เป็นวันทำงานสำหรับหลายๆท่านที่ทำงานประจำวันประจำเดือนที่มีการภาระหน้าที่ของเราทำงานอยู่เนาะก็ฝากไปถึง ท่านผู้ชมหลายท่านอีกครั้ง ที่ยังทำงานใน work from home หรือทำงานที่บ้านไม่สามารถที่จะเข้าไปทำงานในส่วนที่เป็นบริษัทที่ในส่วนสำนักงานประจำได้นะครับเนาะก็ด้วยความคิดถึงด้วยความเคารพนะครับคิดถึงกันแบบสบายๆสไตล์อดุลเช้าตรู่วันนี้เช้าตรู่วันเสาร์นะครับ ก็จะเสนอเกี่ยวกับของรายการสีประจำวันเช่นเดิมแต่อย่าลืมครับ เข้าไปที่ช่อง YouTube พิมพ์คำว่าสบายสไตล์อดุลภาษาไทยนะสบายสไตล์อดุลก็เข้าไปรับชมเกร็ดความรู้คลิปสั้นๆกับของผมอดุลได้แล้วนะ วันนี้สีประจำวันเสาร์ก็คือสีม่วงนะครับ สีม่วงเป็นสีผสมผสานระหว่างสีฟ้าก็คือสีประจำของวันศุกร์กับสีแดงซึ่งเป็นสีประจำของวันอาทิตย์ ในของพรุ่งนี้ที่พูดถึงนะครับนะฮะสีม่วงเป็นเป็นสีที่ผสมนะฮะผสมผสานอย่างความกลมเกลียวกลมกลืนกันนะครับ สีม่วงให้ความรู้สึกเป็นฉายาว่าเป็นสีที่ให้ความรู้สึกเกี่ยวกับการลึกลับท่านผู้ชม นะฮะก็ว่ากันไปตามรายละเอียดลึกลับยังไงนะ สีม่วงจะ แสดงถึงคุณประโยชน์หลายๆอย่างหรือรักษาทางด้านจิตวิทยานะฮะ นะครับดังต่อไปนี้ครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ทำงานหนัก เขาเรียกง่ายๆว่าจะเป็นคนบ้างานก็ได้นะฮะทำงานหนักทำงานเครียดซีเรียสนะฮะเอาจริงเอาจังขยันขันแข็งนะฮะ ตัวนี้นะครับก็สีม่วงเนี่ยในเชิงจิตวิทยาก็สามารถที่จะ ช่วย ท่านได้ในเรื่องของการให้มีสติมีสมาธิแล้วก็ทำงานอย่างเขาเรียกว่าไร้ภาระผูกพันนะครับตัวนี้นะฮะ ก็สีม่วงจะสั้นๆนะครับของของเกร็ดความรู้แล้วก็เนื้อเนื้อหารายละเอียดแล้วก็เหมาะสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับดังที่เราสังเกตว่าถ้าเราเราจะไปประมูลงานไปทำงานนะฮะอย่างขยันขันแข็งอย่างเอาจริงเอาจังอย่างบ้างานอย่างที่ผมว่าไม่เป็นธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ ไหนๆก็แล้วแต่นะท่านอย่าลืมอาจจะต้องใส่เสื้อสีม่วงหรือในห้องทำงานของท่านท่านทำงานจนยันสว่างอย่างเนี้ยส่วนของสีม่วงไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเป็นผ้าเป็นกรอบวอลเปเปอร์สีม่วงก็ในความรู้สึกจะทำให้ มีสมาธิ แล้วก็กลั่นกรองให้มีสติและทำงานอย่างมีเป้าหมายแล้วก็ ประสบผลสำเร็จ ในในส่วนนั้นเองนะครับนะเกร็ดความรู้ของสีม่วงจะสั้นนะฮะจะจะไม่เยอะก็อยู่อยู่ประมาณที่ผมเล่าไปนะครับนะฮะเอาโอเคนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่วิกฤตเกี่ยวกับยุคของโรคระบาดของโควิดนะฮะก็ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะฮะรักษาสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ ท้ายสุดครับสุภาษิต ก็จะเกี่ยวกับของสุขภาพเนี่ยนะครับ อโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะฮะอโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะฮะห่างไกลจากโควิดแล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ